แล้วทุกคนผมเริ่มวิดีโอแล้ว ซึ่งพวกคุณก็อย่าสนใจเสียงที่พวกคุณได้ยินกันนะครับ สาโอเค วันนี้เราจะมาแก้รูบิก สามห้าหก i Carry ภายใน สาม สอง หนึ่ง กันนะ เราจะมาจับเวลาด้วย สาม สอง อย่าสนใจเสียงข้างหลังนะครับทุกคน
สนใจรูบิกไม่ไหนเท่านั้น
ใช่ครับ แตงพูดไปเรื่อยๆ
อย่าส่งเสียอย่าส่งใจเสียงพวกนั้นเพราะพวกนั้น
เขากำลังคุยกันอยู่ครับ น้องผมร้องไห้ ซึ่งอย่าสน
อย่าส่งใครทั้งสิ้น
ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปห้ามเขาว่าผม ซึ่งผมก็ไม่สน
ถ้าน้องอยากฟังเสียง อยู่มองแต่รูบิกเท่านั้น
อยู่กับรูบิก
เดี๋ยวที่บอกเลย
เสร็จ นี่ทุกคนใช้เวลาไป สี่สิบเก้า วินาทีกับอีก สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเจ็ด วินาที คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแชร์สำคัญที่สุด เพราะว่ามันไม่เคยมีใครกดแชร์ให้ผมเลย เพราะฉะนั้นนั่นแหละ กดแชร์ให้ผม เจอกันคลิปหน้า โอเค แป๊บนึงนะ ขอบคุณครับ